สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัด สหกรณ์ผู้ส่งเสริมการเลี้ยงโคขุนพันธุ์กำแพงแสน และการจัดการด้านการตลาดโคขุนพันธุ์กำแพงแสน โคเนื้อพันธุ์แรกของประเทศไทย วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านมารู้จักกับโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสน และผลิตภัณฑ์ของ KU Beef ให้มากขึ้นค่ะ
โคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนเป็นโคเนื้อพันธุ์แรกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้ปรับปรุงขึ้นในประเทศไทย ซึ่งเกิดจากโค3สายพันธุ์คือ พันธุ์พื้นเมืองไทย พันธุ์บราหมัน และพันธุ์ชาโลเล่ค่ะ โคพันธุ์พื้นเมืองไทยมีข้อดีคือ ทนร้อน เลี้ยงลูกเก่ง ให้ลูกมาก หรือเรียกง่ายๆว่ามีความสมบูรณ์พันธุ์ค่ะ แต่มีข้อเสียคือโครงสร้างเล็กและอัตราการเจริญเติบโตช้า โคพันธุ์บราหมันมีข้อดีคือ โครงสร้างใหญ่ จึงถูกคัดเลือกเข้ามาปรับปรุงพันธุ์ โดยช่วงแรกของการปรับปรุงพันธุ์นั้น ได้นำโคพันธุ์พื้นเมืองไทย มาผสมกับโคพันธุ์บราหมันค่ะ ข้อดีของโคพันธุ์ชาโลเล่คือเป็นโคที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงค่ะ มีลักษณะของการเป็นโคเนื้อมาก และมีมัดกล้ามเนื้อที่ดีมากค่ะ เมื่อผสมกันแล้วก็จะได้โคที่มีทั้งอัตราการเจริญเติบโตที่ดี มีโครงสร้างที่ใหญ่ และยังคงความสมบูรณ์พันธุ์ที่ดีอยู่ค่ะ ส่วนเหตุผลที่ไม่นำโคพันธุ์บราหมันเข้ามาผสมกับโคพันธุ์ชาโลเล่ก็เพราะว่าโคพันธุ์บราหมันนั้นมีข้อเสียอยู่คือเป็นโคที่ค่อนข้างขี้อาย กระดูกใหญ่และมีความสมบูรณ์พันธุ์ต่ำ จนกระทั่งได้พัฒนาพันธุ์มาเป็นโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนที่สมบูรณ์แบบ เหมาะสำหรับการเลี้ยงดูในประเทศไทยค่ะ สหกรณ์ของเราจำหน่ายชิ้นเนื้อในลักษณะชิ้นส่วนย่อย โดยตัดในรูปเนื้อถาด เนื้อแพ็คลงถาด ใช้ระยะเวลาในการบ่มประมาณ 14-20 วันค่ะ แล้วแต่ชิ้นส่วนก่อนการส่งขาย ส่วนเหตุผลที่เราต้องบ่มก่อนส่งออกขาย ก็เพราะว่าโคที่แปรสภาพมาใหม่ๆ จะมีการทำงานของเซลล์ที่ยังไม่สิ้นสุด เราต้องการให้การทำงานของเซลล์นั้นสิ้นสุดซะก่อน เพราะว่าจะมีเอนไซม์มาย่อยสลายทำให้เนื้อนุ่มมากขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราก็มีนะคะ เช่น ลูกชิ้น เนื้อแดดเดียว สินค้าของสหกรณ์มีเครื่องหมายการค้าคำว่า KU Beef ค่ะ ซึ่งคำว่า KU นั้นย่อมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ผู้ริเริ่มโครงการวิจัยโคเนื้อที่เหมาะสมกับการเลี้ยงในประเทศไทย และใช้สโลแกนว่าเนื้อนุ่มจากโคหนุ่มไขมันน้อยค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นเนื้อถาดที่หลากหลายของ KU Beef เราเริ่มต้นที่นี่ค่ะ นี่คือห้องตัดแต่งเนื้อโคขุนกำแพงแสน พนักงานของเราใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิต ตั้งแต่การนำซากโคออกจากห้องชิลที่ผ่านการบ่มเนื้อหรือที่เรียกว่า aging มาแล้วไม่น้อยกว่า 7 วัน ภายใต้อุณหภูมิ 2-4 องศา นำมาตัดแต่งในห้องตัดแต่งเนื้อที่ควบคุมอุณหภูมิที่ 10-14 องศา เพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ และเพื่อรักษาคุณภาพของเนื้อค่ะ ในการตัดแต่งเนื้อเริ่มจากการแบ่งเนื้อออกเป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า wholesale cut จากนั้นจึงนำมาตัดแต่งเป็นชิ้นส่วนย่อย retail cut พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าในรูปแบบต่างๆ เช่น เนื้อถาด เนื้อชิ้นส่วนสเต็ก เนื้อก้อนบรรจุถุง vacuum โดยทุกส่วนการทำงานของการตัดแต่งเนื้อนั้น อยู่ภายใต้การควบคุมสุขลักษณะอนามัย และความสะอาดในการปฏิบัติงานทุกขั้นตอน ตั้งแต่การตัดแต่งซาก บรรจุภัณฑ์ ตลอดจนการขนส่งสินค้าเลยล่ะค่ะ สหกรณ์ของเรามีร้านจำหน่ายเนื้อโคขุนกำแพงแสน Butcher Shop จำนวน 4 สาขาค่ะ ได้แก่สาขากำแพงแสน สาขาบางเขน สาขาอตก และสาขาปากช่อง หากท่านใดนะคะต้องการรับประทานเนื้อโคขุนกำแพงแสนที่ปรุงสำเร็จเป็นอาหารแล้ว ท่านสามารถมาทานได้ที่ KU Beef Steak House ณ อาคารศูนย์การเรียนรู้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ที่นี่นะคะเรามีเมนูเนื้อสุดพิเศษหลากหลายเมนู ให้ท่านได้มาริมลองรสชาติความอร่อยจากเมนูเนื้อกันได้อย่างเต็มอิ่มเลยละค่ะ นอกจากความเอาใจใส่ในขั้นตอนการผลิตเนื้อแล้ว เรายังให้ความสำคัญในเรื่องของความสบายใจของลูกค้า เมื่อท่านเลือกซื้อเนื้อของ KU Beef ไปแล้ว ท่านสามารถนำเนื้อชิ้นนั้นกลับมาตรวจสอบย้อนกลับได้กับระบบตรวจสอบย้อนกลับ Traceability ซึ่งระบบตรวจสอบย้อนกลับนี้มีความสามารถพิเศษในการติดตามย้อนกลับทุกขั้นตอนการผลิต การแปรรูป และการกระจายผลิตภัณฑ์ เป็นการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยของอาหารและผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของอาหาร โดยเนื้อทุกชิ้นของสหกรณ์จะมีรหัสตรวจสอบย้อนกลับ ติดอยู่บนสติกเกอร์บาร์โค้ด ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบข้อมูลแหล่งที่มาของเนื้อได้ทาง www.kubeef.com โดยการคีย์รหัส 15 หลักบนสติกเกอร์บาร์โค้ดที่ติดอยู่บนเนื้อถาดที่ท่านซื้อ จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลการผลิตและกรรมวิธีในการเลี้ยงโคจากฟาร์มนั้นๆ บนหน้าเว็บไซต์ของ www.kubeef.com ค่ะ
และนี่คือความภาคภูมิใจของสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัด ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคชาวไทย ได้บริโภคเนื้อที่ดีและมีคุณภาพ เราสัญญาว่าเราจะไม่หยุดยั้งการคิดค้นและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพแบบนี้ เพื่อมาตอบสนองผู้บริโภคชาวไทยอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ